เออคุณโทษทีครับผมนึกว่าไม่มีคนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ไหนไหนคุณก็มาแล้วเนี่ยช่วยรูดซิปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
แหมคุณก็อยากให้ฉันเนี่ยโป๊นานๆหรอ
เออ เออ มา มา
คุณว่าฉันเนี่ย ใส่ชุดนี้แล้วมันเหมาะกับฉันหรือเปล่าอะคะ
เยี่ยม
เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้หญิง
พนักงานคนนี้สิคะมันจะปั๊มฉันนะคะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะครับค่อยๆเล่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนี่คุณผมยังไม่ทันทำอะไรคุณเลยคุณให้ผมมารูดซิปให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะคะไอ้นี่นะคะมันบุกเข้ามาในห้องของเจ้าฉันนะคะแล้วมันก็จะถอดชุดฉันออกจับนมฉันด้วยค่ะแล้วมันจะพยายามจะปั๊มฉันนะคะ
จับนมเลยค่ะ
ไอ้กันนี่แกคิดอะไรอยู่วะฮะ
เอ่อผู้จัดการผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคือเธอให้ผมรูดซิปขึ้นให้เฉยอะ
ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกฉันจะประกาศให้ชาวโซเชียลรู้ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะชดใช้ค่าเสียหายให้อ๋อนี่ครับชุดที่คุณผู้หญิงใส่อยู่เนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยครับเอาไปเลยครับ
ก็ได้ แต่ว่า แค่เนี้ยเหรอฮะ
แล้วคุณผู้หญิงเนี่ยต้องการอะไรอีกล่ะครับ
ก็ไล่นี่ออกไปไง
ได้ครับ
อ้าว
ไอ้กัน ฉันไล่แกออกใส่หัวไปซะ
เออก็ได้ไม่ทำได้ไอ้งานร้านเฮงซวยไอ้ร้านเจ๋งเก่งต่างครั้งเนี่ยไอ้พูดแล้วก็คัน
ไอ้กัน ทำไมไม่ได้เลิกงานไว
เออ คือ ผมโดนไล่ออกแล้วพ่อ
อะไรนะ โดนไล่ออกมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มันมันไม่ใช่ความผิดผมนะพ่อก็ไอ้
แกมันเป็นอย่างนี้ไงเราทำอะไรไม่เคยสำเร็จสักทีจับจดเอ้ยดูแลตัวเองก็ไม่เคยได้ ฮี มันน่านะ เนี่ยเอาเอกสารนี้ไปดู
พินัยกรรม พ่อ พ่อจะรีบทำพินัยกรรมทำไมอ่ะ พ่ออย่าบอกนะว่าพ่อจะทิ้งผมไปแล้วอ่ะ ไม่เอานะพ่อ
ไอ้เรื่องผู้รับมรดกตามพินัยกรรมอ่ะฉันไม่คุยวันนี้หรอกเว้ย ไอ้เรื่องจะทิ้งแกไป มันไม่แน่
พ่อ ไม่เอาพ่ออย่าทำแบบนี้พ่ออย่าทิ้งผมไป
ค่ะ
ว้าวน้องไข่มุกจ๋า คนสวยของป่ามาเลย ปากคิดถึงจังเลย
หนูก็คิดถึงป่าเหมือนกันค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะสบายดีไหม
สบายดีค่ะป่า
เดี๋ยวนะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
อ๋อ ลืมแนะนำไปเลย คนนี้ชื่อไอ้กันเป็นลูกชายของป๋าเองจ้า ไอ้กัน นี่ไข่มุกแฟนใหม่ของพ่อไว้
อ้าวนี่ นายเป็นลูกชายของแฟนฉันเหรอเนี่ยบังเอิญจังเลยอ่ะ
พ่อพ่อ อีสาวนี่แฟนพ่อเหรอ
ใช่ดิไม่เคยได้ยินเหรอโบราณเขาบอกว่าคนมีอายุนี่ถ้าจะกินเด็กแล้วก็ชีวิตมันจะเป็นอมตะ เอาสายเข้าพอดีนี่เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะจะได้รู้จักกันแต่ป๊าไปรับสายแป๊บเดียว
หา
ฮัลโหล ฮัลโหล
บังเอิญจังเลยเนาะ แต่จะว่าไปเนี่ยบ้านนายก็ หลังใหญ่ใช้ได้ดีนี่ แต่ฉันว่านะฉันจะเปลี่ยนสีผ้าม่านตรงนี้แล้วก็ย้ายโซฟาตรงนี้และ
นี่ อย่าได้ใจไปหน่อยเลยเดี๋ยวถ้าพ่อฉันเล่นสนุกกับเธอเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเธอเองแหละ
ฉันไม่สนนะ นี่อะไรอ่ะ
อย่ามายุ่ง
เอามันนี่ นี่ นายกำลังจะโดนพ่อไล่ออกจากกองมรดกเหรอ น่าสนใจดีนี่ อืม นายอยากรู้วิธีที่จะได้มรดกคืนหรือไหมล่ะ
หมายความว่าไง
นายก็ต้องสนับสนุนฉันกับพ่อนายให้ได้แต่งงานกันก่อน ฉันก็จะแบ่งให้นายสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะแต่มีข้อแม้ก็คือ นายต้องทำตามที่ฉันบอกทุกอย่าง และห้ามยุ่งกับฉันด้วยโอเคไหมล่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
อยู่เยอะจังวะมาดิมาดิ
เฮ้ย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  ไอ้กัน
เฮ้ย
พ่อเอง
เอา พ่อ ผมก็นึกว่าโจรขึ้นบ้านแล้วนี่พ่อมาหาอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า ไม่ได้หาอะไร
นั่นมันแหวนแต่งงานแม่ตีนะพ่อ
คือ พ่อก็แค่อยากจะเอาไปเซอร์ไพรส์น้องไข่มุกเขาเฉยๆ
โอ้ นี่ พ่อลืมไปแล้วเหรอก่อนที่แม่เขาจะเสียเนี่ยเขาบอกว่าห้ามมอบแหวนแต่งงานนี้ให้ใครแล้วพ่อก็รับปากเขาเองนี่
แต่ตอนนี้ พ่อพร้อมจะมีรักครั้งใหม่แล้วนะลูก อีกอย่างน้องไข่มุกก็เป็นคนดีและที่สำคัญเนี่ย ไข่มุกเขารักพ่อมากๆนะลูก
โอ้ย อะไรของพ่อเนี่ย นี่ พ่อรักเธอจริงเหรอ
หัวใจพ่อเนี่ยมอบให้ไข่มุกหมดหัวใจเลยลูก แกยังเด็กแกยังไม่เข้าใจอะไรหรอกลูก พ่อไปก่อนนะ
ฮัลโหล
เนี่ยพ่อนายได้บอกนายหรือยังว่าฉันเนี่ย perfect แค่ไหน
นี่คุณ ผมต้องการยกเลิกข้อตกลงของเราทั้งหมด
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็พ่อผมเนี่ยเขารักคุณเข้าจริงๆแล้วไง
แล้วยังไงอ่ะแล้วข้อตกลงเรื่องเงินของเราล่ะ
เฮ้ คุณจะถอยห่างจากพ่อผมเองหรือจะให้ผมจัดการ
นายจะจัดการยังไง
เรื่องกู
เอ้า Mission Complete
ไม่ได้การอะ พ่อ
อะไรอีกแล้ว
คือผมมีอะไรจะบอกพ่ออะ
เดี๋ยวค่อยพูดกันได้ไหมฉันกำลังเตรียมตัวทำเซอร์ไพรส์ขอน้องไข่มุกแต่งงานเดี๋ยวเขาจะมาแล้วไป
เดี๋ยวที่พ่อ พ่อ พ่อ พ่อพ่อเดี๋ยวก่อนสิพ่อ คือไข่มุกเขาเป็นนักต้มตุ๋นน่ะเขาไม่ได้รักพ่อจริงหรอกเขาหวังแต่เงินของพ่ออ่ะ
หยุดพูดอะไรไร้สาระได้ละ
โอ้พ่อ ผมขอโทษนะพ่อคือก่อนหน้านี้ผมทำข้อตกลงกับไข่มุกเรื่องมรดกกับเรื่องเงินของพ่ออ่ะเขาหวังแค่เงินของพ่ออ่ะพ่อเชื่อผมเถอะนะเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่พ่อต้องการหรอก
นี่แกอย่าบอกนะ ว่าเขาเสนอเงินให้แก
ครับ
แล้วแกก็ตอบตกลงใช่ไหม
ใช่ครับ เอ่อตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการเงินอะไรของพ่อแล้วแต่ผมแค่ไม่อยากให้พ่อโดนเขาหลอกอ่ะ เขาหวังแค่เงินของพ่ออ่ะผมขอร้องอ่ะพ่อพ่ออย่าไปชอบเขาเลยนะ
กัน
ครับ
พ่อไม่ได้คิดจะออกเดทหรือว่าขอไข่มุกเขาแต่งงานอะไรเลย พ่อจ้างเขามาเพื่อพิสูจน์แกว่า แกน่ะมันไว้ใจได้หรือเปล่า
ทำไมอ่ะพ่อ
ก็แกไม่ยอมเรียนหนังสือพ่อบอกให้แกเรียนให้ถึงปริญญาเอก ให้สารงานธุรกิจพ่อแกก็ไม่ทำพ่อก็คิดว่าแกหวังจะพึ่งมรดกของพ่อไปตลอดชีวิต แกจำไว้นะ อนาคตของเราเนี่ย เราต้องสร้างเอง จงมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองเสมอ
ครับ พ่อให้เงินผมทำไมยี่สิบเนี่ย
ไอ้เงินยี่สิบบาทเนี่ย ปู่กับย่าแกก็เคยให้พ่อก่อนที่เขาจะจากไป จนพ่อต่อยอดได้เป็นหลักร้อยล้าน ก็ไอ้พวกเงินยี่สิบบาทนี่แหละพ่อหวังนะ ว่าแกจะเอายี่สิบบาทไปสร้างอนาคตให้เหมือนพ่อ
ผมเข้าใจแล้วครับพ่อ แล้วผมก็พร้อมแล้วด้วย แล้วผมจะเอาเงินยี่สิบเนี่ยไปต่อยอดให้เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปเลย
ไม่บ้า